สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำวิดีโอ แกะกล่องซึ่งได้แกะไปแล้ว เป็นพระปิดตากนกข้าง เดี๋ยวผมจะรวมเงินอีก อ่ามันจะมีอีกสองชุดสององค์ที่ว่ายังไม่ได้แกะซีล มาทำวิดีโอแกะซีลให้ดูเป็นรายการลุ้น แต่อันนี้ไม่ใช่รายการลุ้นนะครับ เป็นหลวงปู่โต๊ะกนกข้างกำไลทองคำนี่นะครับ เป็นปิดตากนกข้างกำไลทองคำอันนี้ผิวเผินนะครับ ผิวเผินเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาส่องกันว่ามีอะไรบ้างมวลสาร หลักๆเลยเห็นชัดได้เลย ทองคำพลอยเสกผงตะไบ น่าจะเป็นสบู่เลือดนะครับ ว่านสบู่เลือด สีแดงๆอย่างนี้นี่นะครับอ่านิ้วมือครบนะครับสิบนิ้ว เส้นจีวร ใบหู ใบหูซ้ายหูขวานี่ครับ อันนี้หูหูซ้าย อันนี้หูขวานะครับ ใบหูขวา อันนี้เป็นผงตะไบนะครับ อันนี้กำไลทองคำผงตะไบพลอยเสกว่านสบู่เลือด นี่ครับ เป็นของทีมพี่เสือ พระผมเหลืออีกสององค์ที่ว่ายังไม่ได้ส่งมาอีกสององค์เป็นรายการลุ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันอีกที เมื่อผมโอนเงินไปให้เขาแล้ว อันนี้เป็นว่านสบู่เลือดนะครับ รอยแตกรายงานข้างๆ รอยพระนี่ครับ แบบนี้ว่านสบู่เลือดมีเส้นจีวรด้วยนะครับ เป็นจีวรแล้วก็โรยเศษทองคำนี่ครับลักษณะการปั๊มของวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ อันนี้ผมได้ประมูลจากคุณนครนะครับ คุณนคร อันนี้ผมประมูลจากคุณนครมานะครับกำไลทองคำเป็นว่านสบู่เลือด กำไลทองคำ อุดโรยผงตะไบ ฝังพลอยเสก นี่ครับเดี๋ยวดูดูคำว่าหลวงปู่โต๊ะนี่ครับ นี่ครับลักษณะการปั๊มหลวงปู่โต๊ะ อักขระยันเห็นชัดเจนนะครับ ค่อนข้างจะคมชัด อักขระยัน แล้วก็ชื่อวัดคมชัดนะครับร่องลึก ไม่นูนเห็นเป็นตัวหนังสือง่าย ตัวหนังสือไม่เบลอนะครับ เป็นวัดถ้ำสิงโตทองนะครับอันนี้ ลายกระหนกข้างนะครับ ลายกระหนกข้างมีองค์นี้มีเส้น มีเส้นอยู่ด้านในด้วยนะครับเส้นด้านในเห็นเห็นรอยเห็นร่องชัดนะครับคมชัดลึก ลายกระหนกข้างเห็นคมชัดลึกนะครับมีรอยเส้นด้วยนะครับ ลายเส้นเป็นบางจุด อันนี้กระหนกข้างด้านขวานะครับ ลายนิ้วเท้ามีครบครบห้านิ้วนะครับ ลายนิ้วเท้าเห็นคมชัดนะครับอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายกัน นิ้วเท้าด้านซ้ายนี่นะครับเห็นคมชัดนะครับ ถึงแม้ว่ามีจะมีรอยผงตะไบอยู่ กับรอยพลอยเสกมีพลอยเสกอยู่ด้วย อันนี้เห็นคมเห็นค่อนข้างคมชัดนะครับมีรอยตุ่มๆ ถ้าตั้งใจมองดีๆจะเห็นนะครับอันนี้ มีรอยมีโรยผงตะไบ กับพลอย จะเห็นค่อนข้างค่อนข้างชัดค่อนข้างนะครับเห็นค่อนข้างชัดไม่ถึงกับชัดเลย เพราะว่ามีรอยตะไบอยู่นะครับรอยตะไบเสก ด้านนี้ชัดแน่นอนครับด้านอ่าเท้าซ้าย เท้าขวาไม่ค่อยชัดมีรอยตะไบเสกปกปิดอยู่ นี่นะครับ อันนี้กระหนกข้างนะครับกระหนกข้างด้านซ้าย ค่อนอ่าชัดเลยนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างชัด รอยเหลี่ยมรอยกระหนกข้าง ชัดนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างชัด ถือว่าได้ชัดเลย ทีมพี่เสือนี่ทำให้ผิดหวัง นี่นะครับ พระตอนนี้ถึงแม้ว่าราคาจะไม่แรง แต่สำหรับผมแล้วหลวงปู่โต๊ะ ขอพรอะไรก็ได้ ขออะไรได้อย่างนั้นนะครับ อันนี้เรื่องจริง นี่นะครับ ขอยังไงได้อย่างนั้นนะครับ อันนี้หลวงปู่โต๊ะให้พรจริงนะครับ เห็นผลทัดตาเห็นสำหรับพระปิดตาเนื้อใบลานของรุ่นของคุณเอ็มอาเทพเหมือนกัน แล้วก็ของทีมพี่เสือ พุทธคุณไม่ต่างกันเลยนะครับ ให้พุทธคุณเหมือนกันเลย นี่นะครับของทีมพี่เสือ ดูตัวอักษรจีนนะครับ นี่ครับตัวอักษรจีนคมชัดนะครับ ไม่หักไม่งอ นี่ครับรอยพลอยเสกพลอยเสกนะครับกำไรกำไรกำไรทองคำมือสิบนิ้ว นิ้วมือสิบนิ้วนะครับ เห็นชัด ไม่มีรอยแตกระหว่างนิ้ว ใบหูอ่าอย่างนี้เขาเรียกว่าหูแบบไหนทักบอกด้วยครับ อันนี้โครงหน้าด้านบน มีเศษผ้ายันอยู่นะครับ เศษไอ้ผ้ายันจีวร เป็นจีวร ส่วนมากจะเป็นเศษจีวร ของหลวงปู่โต๊ะท่าน นี่นะครับ รอยต่างๆนี่ครับรอยเศษรอยเศษจีวร และมีโรยทองคำเล็กอันเล็กๆเยอะๆปั๊มปั๊มลงไปนะครับ เลขโค้ดหนึ่งแปดสี่นะครับ ที่ผมประมูลมาองค์นี้ คือเพราะกำไรทองคำโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้ เป็นว่านสบู่เลือดนะครับ เป็นว่านสบู่เลือดเนี่ยครับ เป็นว่านสบู่เลือด ขอย้ำนะครับ พระองค์นี้ เป็นเนื้อว่านสบู่เลือด น่าจะใช่แน่นอน กำไลทองคำ โรยผงตะไบ ฝังพลอยเสก ผมคาดว่าทีมพิเสือน่าจะจัดสร้างหลวงปู่โต๊ะครบน่าจะครบทุกรุ่นนะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่ผิดนะน่าจะครบทุกรุ่น ทยอยสร้างให้ครบทุกรุ่น เมื่อเดือนที่แล้วก็ไปหลายรุ่นอยู่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทัก เข้ามาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook เอาไว้ให้ กดเข้ามาในลิงก์แล้วก็ทักมาส่วนตัวได้เลยนะครับ